สำหรับมือใหม่ที่ยังไม่เคยมีพื้นฐานในโปรแกรม Photoshop แล้วอยากจะออกแบบในโปรแกรม Photoshop ให้เป็น เดี๋ยวพี่เอจะพาทุกคนไปดูในส่วนของโปรแกรมแล้วก็การตั้งค่าต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการตั้งค่าฟังก์ชันที่ใช้งานที่ง่ายที่สุด แล้วก็จะเป็นการตั้งค่าหน้ากระดาษที่ทุกคนจะต้องรู้ ว่าแล้วไปเปิดโปรแกรมกันเลยดีกว่าค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ให้ทุกคนเปิดโปรแกรม Photoshop ขึ้นมาเลย แล้วเลือกไปในส่วนของ Create New นะคะ ถ้าของใครไม่มีนะ ด้านบนจะมีคำว่าไฟล์นะคะ Create New ก็คือการสร้างงานใหม่ Open ก็คืองานเก่าที่เอามาแก้ หรือในส่วนของ Record ตรงนี้ค่ะ ถ้างานที่เราเคยทำมาแล้วเนี่ย มันก็จะมีในส่วนของ Record ตรงนี้ นะคะ เราสามารถคลิกตรงนี้ มันก็จะไปสู่หน้าต่างการแก้ไขได้เลย ทุกอย่างมีครบนะคะ แต่ถ้าใครไม่มีสังเกตว่าข้างบนจะมีคำว่าไฟล์อยู่ ให้เปิดให้เลือก Create New ขึ้นมาเลย ในส่วนของ Record ของตรงนี้ของพี่เอเนี่ยเคยทำงานมาแล้ว เพราะฉะนั้นมันก็จะมีในส่วนที่พี่เอเคยตั้งค่าไว้เยอะแยะไปหมดเลย แต่ถ้าเราต้องการที่จะตั้งค่าใหม่ สังเกตว่าทางด้านขวามือของเราอะค่ะ มันจะมีขนาดให้เราใส่นะคะ ถ้าเราออกแบบในส่วนของ เอาลงโลกโซเชียลต่างๆนะคะ หน่วยตรงนี้พี่เอแนะนำว่าต้องเปลี่ยนเป็นพิกเซลเนาะ เวลาเปลี่ยนให้จิ้มลูกศรตรงนี้นะ จะมีลูกศรอยู่ แล้วค่าตรงนี้กว้างคูณสูงเนี่ยอยู่ที่เราเลยว่าเราต้องการเท่าไหร่ ถ้าขนาดหนึ่งต่อหนึ่งที่เขานิยมกันก็จะเป็นขนาด หนึ่งพันสี่สิบคูณหนึ่งพันสี่สิบ นะจ๊ะ ตามนี้เนาะ แล้ว resolution ตรงนี้พี่เอยืนพื้นไปเลย สามร้อย ภาพมันจะค่อนข้างสวยคมชัดนะคะ Color Mode เหรอ Color Mode ก็จะใช้เป็นในส่วนของ อาร์ จี บี Color เนื่องจากว่าสีมันจะสดนะคะ เหมาะสำหรับลงในโลกโซเชียล นอกนั้นไม่ต้องเปลี่ยนนะคะ แต่ถ้าใครบอกว่า เอออยากใช้กระดาษเป็น เอ สี่ แต่ไม่รู้ เอ สี่ มันขนาดเท่าไหร่ สังเกตทางด้านบนเนี่ย มันก็จะมีให้เราเลือกเลยว่าจะเอา ขนาด photo ไหม photo สามคูณสอง นิ้วหรืออะไรแบบนี้ แต่ถ้าต้องการขนาด เอ สี่ มันจะอยู่ที่คำว่า print เนี่ยมันจะอยู่ที่คำว่า print นะคะ ใครที่อยากทำแล้วลงเว็บไซต์ก็จะมีอยู่นี่เห็นไหม ทำแล้วเอาลงในส่วนของโทรศัพท์ก็อยู่นี่ ลองจิ้มดูได้เลยนะ เนี่ยสำหรับงาน print มันก็จะมีขนาดให้เราเลือกอยากได้ เอ สี่ ใช่ไหม ก็เลือกเป็น เอ สี่ อ่ะสมมุติว่าพี่เอเลือกได้แล้วนะ ก็กดเป็น create เนาะ มันก็จะได้เป็นขนาดกระดาษ เอ สี่ อ่ะขออนุญาตปิดไปก่อน create new อีกที อ่ะเลือกเป็นขนาดเห็นไหมว่าในส่วนของ record ที่พี่เอทำมาตะเกีย เนี่ย ใน record ตรงเนี้ย พี่เอเลือกในส่วนของ เอ สี่ เห็นไหมมันก็จะมาโผล่ เอ สี่ ให้เราเลย แล้วก็ มันสามารถเลือกได้ด้วยว่า เอ สี่ เป็นแนวตั้งแนวนอน ถ้าเราอยากได้แนวนอนเราก็เลือกเป็นแนวนอนเนาะ มันก็จะออกมาเป็นหน้ากระดาษแนวนอนนะ แต่ณที่นี้เดี๋ยวพี่เอจะออกแบบเป็น สี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ ก็เลือก create new เหมือนเดิมเนาะ เอาขนาด หนึ่งพันสี่สิบคูณหนึ่งพันสี่สิบ แล้วกัน แล้วหลังจากนั้นพี่เอก็จะกด create เลย พี่เอยังไม่ได้ตั้งชื่อนะ จริงๆมันตั้งก่อนหรือตั้งหลังก็ได้ พี่เอจะมาแนะนำเครื่องมือนิดนึงนะคะ เครื่องมือตัวแรกก็คือเครื่องมือ move tool ที่มันเป็นกากบาทแบบนี้ บางคนอาจจะเป็นลูกศรก็ได้นะคะ เนี่ย เครื่องมือ move tool เอาไว้หยิบจับชิ้นงานได้เท่านั้นนะคะ เวลาใช้เครื่องมือตัวอื่นๆเสร็จแล้ว ใช้เครื่องมือพวกนี้เสร็จแล้วนะคะ ให้กลับมาที่เครื่องมือตัว move tool นะคะ เหมือนกับว่า เอ๊ะ เวลาเราใช้เครื่องมือตัวอื่นเสร็จแล้ว เราจบการทำงานของเครื่องมือนั้นเนี่ย ก็ให้ออกมาที่นี่ หรือคิดอะไรไม่ออกจำอะไรไม่ได้ ให้คุณมาที่นี่เลยนะคะ จะได้ไม่พลาด จริงๆ เนี่ยพวกนี้ถ้าเป็นเวอร์ชันใหม่ๆ สังเกตว่าเขาจะมีตัวอย่างให้ ว่าเครื่องมือแต่ละอย่างเนี่ย มันใช้งานทำอะไรได้บ้างอะไรเงี้ย มันก็จะแบบทันสมัยหน่อย แต่ถ้าเป็นเวอร์ชั่นแบบ ซี เอส หก หรืออะไรเงี้ย มันก็จะไม่มีเนาะ หนึ่งหน้ากระดาษนะ เท่ากับหนึ่ง layer เดี๋ยวมันก็จะมี layer เยอะแยะเลย เพราะเราจะใส่รูปภาพนู่นนี่นั่นลงไปนะคะ อันนี้ก็คือวิธีการตั้งค่าหน้ากระดาษของเรานะคะ หรือบางคนอาจจะเรียกว่า artboard ก็ได้ นะ ถ้าเป็น เอ ไอ เขาจะเรียกเป็น artboard เนาะ อ่ะ zoom in out การซูมหน้าต่างนะคะ ให้กด alternate ค้างไว้ แล้วก็หมุน scroll เมาส์ขึ้นหรือลง alternate ก็คือ Alt บนแป้นคีย์บอร์ดนะคะ หรือถ้าใครไม่ถนัดกด Control ที่แป้นคีย์บอร์ดค้างไว้ แล้วกด ตรงเครื่องหมายบวกตรงชอช้างนะคะทุกคน แล้วก็กดขอไข่เป็นลบแบบนี้ก็ได้ งานออกแบบของเราเนี่ย เราก็จะต้องมาใส่ตัว ตกแต่ง background ให้เป็นก่อนแล้วกันเนาะ เพราะว่าโดยปกติเราจะทำจากล่างขึ้นบน เราก็จะต้องมาออกแบบในส่วนของ background ก่อน พี่เอจะสอนให้เราเนี่ย ใช้สีในการออกแบบก่อน ก่อนที่จะใช้รูปภาพ เพราะฉะนั้นเครื่องมือตัวไหนที่เราใช้กันประจำในเรื่องของการ มันเป็นกลุ่มสีแล้วกัน เป็นกลุ่มสีก็คือเป็นตัวนี้นะคะ จะเป็น gradient tool แล้วก็จะเป็น paint bucket นะ แต่ตอนนี้พี่เอจะสอนให้เราใช้ paint bucket ก่อน ก็คือจิ้มไปที่ตัวเดิมนี่แหละ คลิกค้างไว้นะคะ ฟังให้ดีคลิกค้างไว้ บางคน เฮ้ย ทำไมจิ้มแล้วไม่ออก จิ้มแล้วไม่ออก อะไรอย่างเงี้ย ต้องฟังพี่เอให้ดีว่า ให้คลิกค้างไว้เลย เห็นไหม พอเราคลิกค้างไว้อะมันก็จะมีในส่วนของเมนไอเครื่องมือย่อยๆของมัน เราจะมาใช้ในส่วนของ Paint Bucket Tool ก่อน ก็คือเป็นอีรูปถังสีเนี่ยแหละ จิ้มเลย แล้วเรามาเลือกกลุ่มสีทางด้านขวามือของเราว่าเราอยากจะได้สี ธีมสีอะไร เราก็เลือกไปว่าเราจะเอาอันไหนนะคะ แล้วก็มาเลือกเฉดจากข้างในนี่อีกทีนะ ว่าจะเอาสีเข้ม สีออกมืดหน่อย ออกสีสว่างหน่อย ก็มาเลือกตรงนี้อีกทีหนึ่งนะคะ อ่ะพี่เอจะเลือกเป็นออกธีมสี สมมุติว่าพี่เอชอบออกสี เอาเอาชมพูแล้วกัน ชมพูอ่าไม่สวยเลยอ่ะ เห็นไหม สิ่งที่ยากที่สุดอะทุกคนคือ มันเรื่องเยอะ เรื่องเยอะด้วยตัวเองเนี่ยแหละ อ่ะ พอได้สีเสร็จปุ๊บเราก็เทลงไปเลย แบบเฮ้ยมันไม่สวยอะเอาใหม่จิ้มใหม่อยากได้โทนใหม่ เราก็มาเลือก ใหม่แล้วก็เทลงไปใหม่ก็แค่นี้เองไม่ได้มีอะไรเยอะแยะเลยเห็นไหมจิ้มใหม่เทลงไปใหม่จิ้มใหม่เทลงไปใหม่แค่นี้จบ นะคะ อันนี้คือการใส่สีแบบพื้นๆเลย ต่อมานะคะ ให้เราใส่สีแบบ gradient gradient ก็คือมันจะต้องไล่ระดับสีตั้งแต่สองสีขึ้นไป คุณจะเอาสักกี่สีก็ได้ แต่มันจะสองสีเนาะ ให้คลิกที่เครื่องมือตัวเดิมนะ มันจะมีตัวเครื่องมือตัว gradient ข้างบน gradient tool จิ้มเลยจ้ะ แล้วรูปแบบการใช้งานของมันน่ะ ให้เรามาจิ้มตรงนี้นะ จิ้มตรงแถบตรงนี้นะคะ ไม่ใช่จิ้มตรงนี้นะ ถ้าจิ้มตรงหน้าต่างตรงเนี้ย มันก็จะเป็นแถบเครื่องมือของตัวโปรแกรม แต่ถ้าเราจิ้มตรงเนี้ยเราจะสามารถ เปลี่ยนสีของเราเป็นธีมสีของเราเองเลย แล้วก็จะมีรูปแบบการใช้งานอยู่ทั้งหมด ห้า รูปแบบนี่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวลองมาใช้กันเลยดีกว่า ให้เราจิ้มตรงแถบนะ ถ้าจิ้มตรงนี้เป็นยังไง ก็จะเป็นธีมสีของโปรแกรมเขา ซึ่งมันก็สวยแหละ แต่ทีนี้พี่เอก็จะสอนให้เราอะใช้ธีมสีของเราเอง โดยการเปลี่ยนเอง เพราะถามว่าใช้ของพวกนี้มันก็มันก็ง่ายดีใช่ไหมมันก็ง่ายดีไม่ต้องคิดเยอะอะไรเงี้ย แต่ถ้าเราจะเปลี่ยนเองล่ะ ให้เรามาจิ้มตรงนี้เลยตรงแถบสี มันจะเด้งหน้าต่าง pop-up นี้ขึ้นมา วิธีการที่จะเปลี่ยนนะ เห็นถังสีตรงด้านล่างตรงนี้ไหม เดี๋ยวซูมให้ดู เนี่ย อันนี้เขาเรียกว่าถังสี มันจะอยู่สองฝั่งนะ ฝั่งนู้นอีกอันหนึ่ง เนี่ยมีสองฝั่งเห็นไหมคะ ถ้าเราต้องการเปลี่ยนให้ double click double click นะ คลิกสองที กิ๊กๆอ่ะ เออ ประมาณนี้ แล้วพี่เอก็จะเลือกฝั่งซ้ายส่วนใหญ่แล้วเนี่ย เขาจะเน้นเป็นแบบสีโทนอ่อนๆเนาะ แล้วถ้าฝั่งนี้เราเลือกแบบเอ้ยสวยแล้ว กดโอเคได้เลย ฝั่งนี้ถ้าต้องการเปลี่ยนทำเหมือนเดิมเลยค่ะ double click พี่ต้องการสีออกชมพูแหละ ได้ละ เนี่ยก็ได้เรียบร้อยแล้ว ได้สองสีนะคะ ถ้าอยากเพิ่มอีกให้เอาเมาส์ไปวางใต้แถบแบบนี้แล้วก็คลิกได้เลย สังเกตคุณต้องการกี่ถังล่ะ เห็นไหมมันก็จะขึ้นมาแล้วคุณก็เปลี่ยนโดยการ double click ถูกไหม แต่ทีนี้ทั้งนั้นพี่เอก็จะเอาแค่สองก็พอ เดี๋ยวมันจะเป็นสีรุ้งไป โอเค สีสามารถที่จะแบบเออขยับได้นะคะ เนี่ยขยับได้เลย อ่ะชอบใจแล้วค่ะ กดโอเคได้เลย วิธีการใช้งานมันไม่ใช่ว่าเราคลิกปุ๊บแล้วมันเปลี่ยนปั๊บนะคะ ให้เรามาเลือกรูปแบบการใช้งาน ให้เลือกรูปแบบการใช้งานก่อนเหมือนที่บอกตะเกียเนี่ยตัวเนี้ยห้ารูปแบบเนี่ยมาเลือกก่อนว่าเราจะใช้รูปแบบไหน ลองเล่นไปตั้งแต่ที่หนึ่งที่สองไปเลยนะคะ การใช้งานใช้วิธีการลากค่ะ คลิกค้างไว้แล้วก็ลากลงมานะจ๊ะ ลากสั้นลากยาวมีผล เห็นไหมมันก็จะได้ระดับแบบสองสีเลย จะลากจากซ้ายไปขวาก็ได้ ทะแยงก็ได้ เอาที่สบายใจ เนาะ ส่วนแบบที่สอง ส่วนใหญ่แล้วพี่เอจะใช้แบบที่หนึ่งกับแบบที่สองแค่นั้นแหละ แบบที่สองเนี่ย มันจะเป็นแบบวาวๆแบบตรงกลางเนาะ เนี่ยสังเกตดูดิ เนี่ยมันจะเป็นแบบเหมือนจุดวาวๆตรงกลางเป็นจุดนำสายตาให้กับเราอะไรเงี้ย ลองมาใช้ดูว่ามันเป็นยังไง สมมุติว่าจุดขายของเราอยู่ตรงนี้ บริเวณนี้แล้วเราลากออกไป จะเป็นนางแบบหรือตัวสินค้าเราก็แล้วแต่ สังเกตว่ามันจะวาวจากจุดที่เรา ลากออกไป เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเราอยากให้มันเป็นจุดนำสายตาแบบนี้พี่เอถึงได้บอกว่า เราต้องใช้สีอ่อนอยู่ทางด้านซ้าย สีเข้มอยู่ทางด้านขวา ถ้าเราจะใช้อันนี้นะ ใช้รูปแบบแบบที่สองนี่นะ เนี่ยลากสั้นลากยาวมีผล ถ้าเราเราลากสั้นจะเป็นอย่างนี้ ถ้าลากยาว ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อาจจะลากจากมุมก็ได้แล้วแต่ นี่ ลากจากมุมบนอ่ะ ถ้าอยากให้เส้นมันตรงกดชิปด้วย แต่ถ้าแบบเราไม่กดชิปมันอาจจะแบบเนี่ยเห็นไหมเป๋ไปเป๋มา ถ้าเรากดชิปปุ๊บ ฟัง ก็เป็นแบบนี้เลย นะคะ จากนั้นพอเราได้สีเรียบร้อยนะคะ อย่าลืมกดไปที่ตัว move to หรือกดตัว V ที่แป้นคีย์บอร์ดนะคะ มันจะเป็นคีย์ลัด ซึ่งเขาก็จะมีบอกนะจ๊ะว่า ถ้าคุณใช้เครื่องมือตัวนี้คีย์ลัดเนี่ยมันคือตัว V นะอ่าเราสามารถใช้คีย์ลัดเพื่อความรวดเร็วและดูเป็น professional อ่ะกดค่ะ เห็นไหมคะ หลังจากนั้นนะคะ การออกแบบ background อีกแบบนึงเนี่ย เขาก็จะใช้รูปภาพมา เป็นตัว ตกแต่งให้มันสวยงามเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วพี่เอก็จะไปหารูปภาพที่เรามีความรู้สึกว่าเออเราเราชอบอะนะ เว็บไซต์ที่ ใช้ฟรีในเชิงพาณิชย์ก็จะเป็นตัว Pixabay ที่พี่เอชอบใช้นะ เพราะว่าจริงๆแล้วรูปมันก็เยอะ Pinterest ก็เยอะ เยอะจริงๆ เราก็ดูก่อนว่าเราจะออกแบบหรือคอนเทนต์เกี่ยวกับอะไรแล้วคุณค่อยไปเลือกรูปภาพที่มันเหมาะสมนะ แต่อันเนี้ยพี่เอจะทำเป็นเป็นไกด์ให้ทุกคนดูเฉยๆว่า เออเวลา เราจะออกแบบเนี่ย เวลาเอารูปภาพเข้ามาใส่เนี่ยเขาทำยังไง ขอพิมพ์ ถ้าสมมติว่าใครต้องการอะไรก็ search หาได้นะ โอเค เอาเป็นคอมพิวเตอร์ อ่ะอยากได้ตัวนี้ อยากได้ตัวนี้นะคะ เอ่อมีอยู่สองประเด็น ก็คือถ้าคุณบอกว่าคุณอยากได้ภาพนี้เก็บไว้เลย คุณสามารถมันจะมีคำว่าโหลดฟรีอยู่เห็นไหม คุณคลิกที่โหลดฟรีแล้วคุณก็จะสามารถเลือกขนาด ของมันได้เนาะ หรือสองถ้าคุณขี้เกียจที่จะโหลดฟรีแล้วเอามาใช้ อ่ะ คุณก็คลิกขวาแล้วก็ copy image แบบนี้ได้เลย ซึ่งวิธีนี้ พี่เอก็จะใช้เป็นตัว copy image นะคะ เพราะว่า background พี่เอไม่ได้ต้องการให้มันคมชัดอะไร แล้วหลังจากนั้นพี่เอก็จะเปิดโปรแกรม Photoshop มา การที่จะเอารูปมาใส่นะตะกี้เรา copy ใช่ไหม คลิกขวา copy แต่มาที่นี่มันคลิกขวาแล้วมันวางไม่ได้ มันคลิกขวาไม่ได้ มันต้องใช้ Ctrl V Ctrl V คือวางรูปที่เราเอามาเนี่ย มันก็จะเด้งมาตรงนี้เลย เรียบร้อย สังเกตด้านขวามือนะจ๊ะที่รัก มันจะมีอยู่สองตัวละเห็นไหมสอง layer ละเพราะเราเอารูปภาพรูปนี้เข้ามาใส่โอเคปะรูปภาพสามารถเปลี่ยนชื่อได้นะคะ ตอนนี้มันขึ้นว่า layer หนึ่งถ้าเราต้องการเปลี่ยนให้ double click เราก็ใส่ไปซะ บี จี อะไรแบบนี้นะ layer สามารถที่จะขยับได้อีกนะคะ แล้วเราสามารถที่จะขยาย layer ได้ด้วยการกด Ctrl T Ctrl T Thailand นะนะคะ แล้วก็เราก็ดึงมุมได้เลย ถ้าเราต้องการให้เต็มหน้า ให้เราดึงให้สุดไปเลย ถ้าเวอร์ชั่นใหม่ไม่ต้องกด Shift แต่ถ้าเป็นเวอร์ชั่นเก่าต้องกดนะ มันสลับกันนิดนึง พอเราได้เราก็จัดซะว่าเราต้องการเอาประมาณไหนดี สามารถเอาใหญ่กว่านี้ได้อีกอสิ่งที่มันหลุดขอบไปอะค่ะทุกคน เนี่ยที่มันหลุดขอบไปอะมันจะถูกตัดออกโดยอัตโนมัติเลย อ่ะ enter เลย เอาประมาณนี้ และตรงนี้ยังสามารถขยับได้นะคะ ซึ่งถ้าเราไม่อยากให้มันขยับอะเราจะทำการล็อกมันแบบนี้เพื่อไม่ให้มันขยับ เพราะฉะนั้นกุญแจจะอยู่ตรงนี้ค่ะ นี่มันจะมีกุญแจอยู่ให้เราล็อกไว้เลย ก็กดล็อกเลย สังเกตว่ามันจะล็อกแล้วเรา มันจะขยับไม่ได้ละ จนกว่าเราจะปลดล็อก ถ้าเราจะปลดล็อกเราก็แค่คลิกที่กุญแจเหมือนเดิม แบบนี้นะ layer ที่ถูกเลือกก็จะเป็น layer สีเข้มกว่า เดี๋ยวให้ทุกคนดูอีกนิดนะคะ ข้างบนเนี่ย บางคนแบบ เอ๊ะทำไมมันจับ layer แล้วมันไม่ยอมเลื่อน ทุกคนดูตรงนี้ อ่ะไอ้นี้บางอีก มันจะขึ้นว่า Auto Select ให้ทุกคนติ๊กเครื่องหมายถูกตรงนี้ให้หน่อยนะคะ ให้ติ๊กถูกเลย ทำไมต้องให้ติ๊กถูก เพราะว่าเวลาเราจิ้มอะตรงไหนอะมันก็จะเลือกเป็น layer นั้นเลย โดยที่เราไม่ต้องมานั่งจิ้มตรง layer เข้าใจตรงกันเนาะ อ่ะ พอเราได้แล้ว พี่เอจะสอนให้เรา fade ในส่วนของ background เพราะเราไม่ต้องการให้ background มันโดดเด่นเกินสินค้าเกินผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ พี่เอก็จะลดในส่วนของ opacity ต้องขออภัยด้วยนะคะ ไม่เก่งภาษาอังกฤษเลยคือแบบ งูงูปลาปลามากค่ะ อันนี้เวลาเราลด opacity แล้วสังเกตว่ามันจะมองเห็น background ที่อยู่ด้านหลังของเรา ซึ่ง background ของพี่เอมันเป็นสีชมพูเอ่อมันก็จะได้โทนประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็คือการตกแต่ง background ของเราสามารถลด opacity ได้เลยนี่พี่ลดแค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อให้มันรู้สึกว่าเฮ้ยมันจางลงนะอะไรแบบนี้นะคะ แล้วเราจะตกแต่งด้วยอะไรก็ตกแต่งเข้าไปนะคะเดี๋ยว อี พี หน้าพี่เอจะสอนให้เรา ใส่ในส่วนของ die cut เนาะจะเป็นการ die cut ออกมาดีกว่าแล้วก็ตกแต่งในส่วนของพวกตัวหนังสืออะไรแบบนี้ อันนี้ก็คือเป็นการออกแบบในส่วนของ background เนาะก่อนที่เราจะไปเรื่องอื่นๆเราก็ต้องมีการออกแบบ background ให้เป็นการใช้เครื่องมือให้เป็นนะคะเห็นไหมว่าตอนนี้ใช้แค่เครื่องมือในส่วนของ Move Tool เองมันก็จะมีในส่วนของเครื่องมืออื่นๆที่เราจะต้องมาใช้งานด้วยนะคะ
เป็นยังไงบ้างคะทุกคนพอที่จะจับทางถูกไหมว่าเวลาเริ่มต้นเนี่ยเขาเริ่มต้นกันยังไงการสร้างหน้ากระดาษสร้างยังไงใครต้องการเท่าไหร่ก็ไปตั้งเอานะคะพี่เอจะหยุด ถึงแค่ในส่วนของการตั้งค่าหน้ากระดาษแล้วก็การออกแบบ background เนาะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะยาวไปคลิปยาวๆทุกคนค่อนข้างที่จะเบื่อพี่เอพี่เอไม่อยากให้ทุกคนเบื่อพี่เอเนาะแล้วเดี๋ยวให้เราเนี่ยไปดู อี พี ต่อไปนะคะก็จะเป็นในเรื่องของการ die cut เนาะการใส่เทคต่างๆการ Copy เอยการรวม layer เอย ถ้าใครไม่เข้าใจตรงไหนนะคะก็แสดงความคิดเห็นมาถามพี่เอได้เลยแล้วพี่เอจะตอบให้นะคะเป็นเคสๆไปเนาะ สำหรับ อี พี นี้เดี๋ยวพี่เอขอแค่นี้ก่อน เดี๋ยวไปเจอกันที่ อี พี หน้านะคะเดี๋ยวพี่เอจะ ทำในส่วนของการ die cut เพราะว่า Photoshop ก็จำเป็นในเรื่องของการ die cut เนาะแล้วถ้าใครเนี่ย สามารถที่จะไปอัปโหลดเวอร์ชันใหม่ๆมาเนี่ยก็พี่เอแนะนำนะว่าควรที่จะเป็นเวอร์ชันใหม่ได้แล้วเพราะว่าเวอร์ชันใหม่เนี่ยมันก็จะมีเครื่องมือหรือฟังก์ชันอื่นๆที่มันจะทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันใช้งานง่ายกว่าเวอร์ชันเก่าเยอะเลยสะดวกกว่าเยอะเลยนะคะคุณไปโหลดมาเลย ก็ลองเอามาใช้งานดู สำหรับ อี พี นี้เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วต้องไปเจอกันที่ อี พี หน้านะจ๊ะ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามพี่เอด้วยมันจะได้แจ้งเตือนว่าพี่เอทำคลิปใหม่ๆให้ทุกคนดูนะคะพี่เอก็จะมีเรื่องราวของการออกแบบคอนเทนต์ต่างๆอะไรเงี้ยแล้วก็จะมีการยกตัวอย่างนู่นนี่นั่นเผื่อเป็น guideline ให้ทุกคนได้เอาไปออกแบบกันนะคะสำหรับ อี พี นี้บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ